สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันพูดคุยกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะคะ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 150 ข้อที่ 5 จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบก็อยากให้เรามาร่วมร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงแรกนะคะ บนบัลลังก์
อ้าว เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากมายฟังคล้ายเสียงของ แสงอาทิตย์กาดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากมายฟังคล้ายเสียงของ แสงอาทิตย์กาดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระ องค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ โซโล่ อ้าว เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากมายฟังคล้ายเสียงของ แสงอาทิตย์กาดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดฉาย ไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์
ก็อยากให้เราที่จะเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะคะ อยากให้เราที่จะใช้เวลานี้ในการพูดคุยกับพระองค์ ขอบคุณพระองค์ตลอดวันและคืนที่ผ่านมา แม้ในแต่ละวันที่ผ่านมานั้นอาจจะเป็นวันที่ยากลำบากหรือเป็นวันที่สบายก็อยากให้เราที่จะขอบพระคุณพระองค์ผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะ
พระสิริเป็นของพระองค์พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระสิริเป็นของพระองค์พระเจ้าผู้เที่ยง ธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเป็นปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแด่พระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ข้าจะนมัสการ
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
เราที่จะอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่เช้าวันนี้ที่เราได้มานมัสการพระองค์ณที่แห่งนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับการดูแลที่พระองค์ทรงดูแลเราและสถิตอยู่กับเราตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขอฝากมอบวันนี้ไว้กับพระองค์ฝากมอบคำเทศนาที่จะหนุนใจเราด้วยในวันนี้ฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกัน ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงไว้ที่กางเขนและมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่3ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่น พระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 23 ขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจดและทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา
สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้นะครับก็คือรักษาสมดุลแห่งความเชื่อนะครับ ในปีนี้นะครับเราก็ผ่านมาถึงเดือนสิงหาคมแล้วนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของเกาหลีเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับหลายๆโรงงานนะครับก็คงที่จะเริ่มหยุดพักร้อนกันแล้วใช่ไหมครับก็เป็นโอกาสที่เราจะได้พักผ่อนในหน้าร้อนนี้นะครับจากการทำงานหนักที่ผ่านมาทั้งเดือนนะครับซึ่งเป็นการที่จะรักษาสมดุลในชีวิตของเราด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่ที่เราจะทำงานอย่างเดียวใช่ไหมครับเราก็จะต้องมีเวลาที่จะได้หยุดพักบ้างแล้วนะครับและในวันนี้นะครับในการดำเนินชีวิตของความเชื่อของเราด้วยเช่นกันนะครับจะต้องมีการรักษาสมดุลทางความเชื่อด้วยดังนั้นนะครับในวันนี้นะครับให้เราที่จะมาเรียนรู้ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้เราที่จะทักทายซึ่งกันและกันนะครับบอกคนข้างๆของเราว่าหยุดพักซะบ้างครับ หยุดพักซะบ้าง นะหยุดพักซะบ้างนะครับหลายคนนะครับไม่เจอกันนานเลยนะครับในตลอดหลายครั้งที่ผ่านมานะครับมีโอกาสที่ได้หยุดพักร้อนนะครับก็ได้มาร่วมนมัสการกันบ้างนะครับอยากให้เราที่ได้หยุดพักกันซะบ้างนะครับและพี่น้องที่รับชมอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องหลายคนที่รับชมย้อนหลังอยู่นะครับก็ที่จะช่วยกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับเพื่อที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนมัสการพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ร่างกายที่แข็งแรงนะครับจะส่งผลให้จิตใจแข็งแรงด้วยนะครับและเมื่อจิตใจของเราแข็งแรงแล้วนะครับจิตวิญญาณของเราก็จะต้องแข็งแรงอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับทั้ง3สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับดังนั้นนะครับในการดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อของเรานั้นน่ะจะต้องรักษาสมดุลของทั้ง3สิ่งนี้ให้ดีด้วยกันนะครับเรามาดูสิ่งแรกด้วยกันครับสิ่งแรกนั้นก็คืออะไรครับร่างกายที่แข็งแรงนะครับพระเจ้าทรงต้องการให้เราที่จะรักษาร่างกายให้แข็งแรงและก็สมบูรณ์อยู่เสมอนะครับให้เราลองคิดดูนะครับเมื่อเราป่วยนะครับเป็นยังไงครับเรานอนป่วยอยู่นอนซมอยู่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะลุกไปทำอะไรเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะเราจะมีแรงที่จะลุกขึ้นมาอธิษฐานเช้าตรู่ได้หรือเปล่าถ้าเราป่วยอยู่ หรือว่าเราจะลุกขึ้นมานมัสการได้หรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าเกิดเราป่วยหนักๆอยู่ดังนั้นนะครับเรายังจะไม่มีแรงที่จะสามารถที่จะไปทำอะไรต่างๆได้นะครับ ดังนั้นนะครับแน่นอนว่าคงจะเพลียและก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แน่นอนนะครับดังนั้นนะครับเราจึงจะต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงด้วยนะครับเราถึงจะสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ดังนั้นนะครับให้เรามาดูที่ผู้เผยพระวจนะอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเอลียานะครับท่านจะต้องต่อสู้ทางจิตใจเป็นอย่างมากนะครับท่านได้รับการต่อสู้จนจิตวิญญาณเบิร์นเอาท์นะครับหมดแรงหมดไฟไปเลยทีเดียวทำไมล่ะครับก็เพราะว่าท่านจะต้องได้ต่อสู้กับผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลและผู้เผยพระวจนะของพระอาเชลาซึ่งมีจำนวนมากกว่านะครับแต่ว่าในที่สุดนะครับท่านก็ได้รับชัยชนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ไม่ยอมที่จะหยุดนะครับก็ยังตามล่าไล่ล่าท่านอยู่นะครับพระนางเยเซเบลนะครับก็ได้ส่งคนออกไปตามล่าท่านนะครับดังนั้นนะครับทำให้เอลียานะครับจะต้องหลบหนีออกมานะครับหนีออกมาจนมาหมดแรงในที่สุดจนมาหมดไฟในที่สุดนะครับและในเวลานั้นนะครับพระเจ้าได้ทรงช่วยเอลียาแบบไหนครับทรงช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของเอลียาขึ้นก่อนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวให้เรามาดูในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันดีไหมครับจาก1พงศกษัตริย์บทที่19ข้อที่5ถึง8ให้เราอ่านพร้อมกันครับ
และท่านก็เอนกายลงหลับใต้ซากต้นเดียวนั้น นี่แน่ะ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่าน และพูดกับท่านว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ และท่านมองดู นี่แน่ะ ตรงศีรษะของท่านมีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อน และมีไหน้ำลูกหนึ่ง ท่านก็รับประทานและดื่มแล้วนอนลงอีก และทูตของพระยาเวห์ก็มาอีกครั้งที่สอง ถูกต้องแล้วท่าน ลุกขึ้นรับประทานสิ มิฉะนั้นจะเดินทางจะเกินกำลังของท่าน และท่านก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่ม และเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้น 40 วัน 40 คืนถึงโฮเรบ ภูเขาของพระเจ้า
พระเจ้าทรงให้เอลียาได้นอนพักที่อยู่ใต้ต้นซากนะครับและก็ได้ส่งทูตสวรรค์มาจัดเตรียมอาหารให้ใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่านะครับนั่นก็คือการที่ฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับพระองค์ได้ทรงนำไปที่ภูเขาโฮเรบนะครับและในที่นั่นนะครับท่านก็ได้พบกับพระเจ้าและก็ได้รับการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณขึ้นมา องค์พระเยซูคริสต์ด้วยเช่นกันนะครับท่ามกลางพันธกิจที่ยุ่งยากวุ่นวายของพระองค์นะครับพระองค์ก็ยังทรงหาเวลาที่จะหยุดพักในเวลาเช้าตรู่นะครับพระองค์ก็ทรงหาที่สงบเพื่อที่จะอธิษฐานพอตกเย็นนะครับพระองค์ก็เข้าไปยังภูเขามะกอกเทศเพื่อที่จะทรงพัก ทุกคนครับ การพักผ่อนนั้นเป็นหลักการของพระเจ้านะครับเป็นหลักการในการทรงสร้างเมื่อพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างสรรพสิ่งต่างๆในเวลา6วันนะครับและในวันที่7นะครับพระองค์ก็ทรงได้หยุดพักจากการทำงานพระองค์ก็ทรงหยุดพักด้วยเช่นกันนะครับนั่นเป็นหลักการในการหยุดพักนะครับ หรือการหยุดพักในวันสะบาโตนั่นเองดังนั้นนะครับเราทุกคนด้วยเช่นกันนะครับในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับให้เราที่จะได้หาเวลาพักผ่อนด้วยเช่นกันได้ใช้เวลาพักผ่อนกันให้เพียงพอเติมพลังกันให้เต็มที่ครับ สิ่งที่2ครับที่เราจะมาเรียนรู้กันสิ่งที่2ก็คือจิตใจนั่นเองเมื่อจิตใจของเรานะครับได้รับการกระทบกระเทือนอะไรมานะครับก็จะย่อมส่งผลให้จิตวิญญาณของเราได้กระทบกระเทือนไปด้วยนะครับดังนั้นนะครับภายในจิตใจของเราอ่ะจะต้องมีจิตใจแบบไหนนะครับที่จะทำให้สมดุลทุกอย่าง รักษาสมดุลทุกอย่างได้ให้เราดูในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันดีไหมครับจากฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5ให้เราอ่านพร้อมกันครับ
จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่าน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์
ใช่แล้วนะครับอยากจะให้เราทุกคนมีจิตใจเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์นะครับ คือจิตใจที่มีความเข้มแข็งและเป็นจิตใจที่มีความแข็งแรงที่สุดนะครับให้เราที่มีจิตใจเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์แล้วจิตใจอย่างพระเยซูคริสต์คืออะไรครับ สิ่งแรกก็คือพระองค์ทรงมีความถ่อมใจนั่นเองสิ่งที่สองพระองค์ทรงมีจิตใจแห่งการรับใช้และสิ่งที่สามนะครับก็คือทรงมีจิตใจที่อ่อนโยน ให้เราที่จะมีจิตใจอ่อนโยนด้วยเช่นกันนะครับมีจิตใจแห่งการรับใช้และมีจิตใจแห่งความถ่อมใจนะครับทั้ง3สิ่งนี้นะครับคือจิตใจที่มีความสมบูรณ์เป็นจิตใจที่มีความสุขครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่3นะครับที่เราจะรักษาสมดุลนั่นก็คือจิตวิญญาณที่ได้รับความรอดนั่นเองครับ พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาในโลกนี้เพื่ออะไรครับจากพระวจนะในตอนนี้นะครับได้บอกไว้นะครับเดี๋ยวให้เราดูพร้อมกันดีไหมครับจากมัทธิวบทที่1ข้อที่21ครับ
เธอจะทำให้พระกำเนิดบุตรชาย แล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกท่าน
ถูกต้องนะครับการช่วยให้รอดจากบาปคืออะไรครับนั่นก็คือการได้รับความรอดทางจิตวิญญาณนั่นเองให้เราลองพิจารณากันดูด้วยกันนะครับมีคนป่วยมากมายนะครับที่เข้ามาหาพระเยซูคริสต์และได้รับการรักษาให้หายคนง่อยก็สามารถลุกขึ้นได้คนตาบอดก็สามารถมองเห็นได้คนหูหนวกก็ได้ยินคนเป็นใบ้ก็พูดได้นะครับ ผู้ที่เชื่อเหล่านั้นนะครับเขาไม่ได้รับการรักษาแค่เพียงร่างกายเท่านั้นนะครับแต่พวกเขายังได้รับความรอดอีกด้วยนะครับเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์นะครับได้ตรัสเอาไว้ว่าพระองค์ทรงตรัสกับผู้หญิงคนนั้นว่าความเชื่อของเธอทำให้เธอรอดจงไปเป็นสุขเถิดนะครับ พวกเขาจึงได้รับความรอดทางจิตวิญญาณในที่สุดนะครับ ร่างกายต้องได้รับความรอดด้วยหรือเปล่าจิตวิญญาณก็ต้องได้รับความรอดหรือเปล่าสรุปแล้วคืออะไรครับการที่ได้รับความรอดทางจิตวิญญาณนั่นเองนะครับอย่างนั้นนะครับอยากจะให้เราทุกคนด้วยเช่นกันนะครับที่จะรักษาสมดุลของความเชื่อนี้เอาไว้นะครับให้มีความสมบูรณ์ในทุกด้านนี่ก็เป็นหลักสำคัญนะครับเดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพงษ์ทั้งหลายข้าพงษ์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่ให้เราได้เรียนรู้ถึงการรักษาสมดุลของความเชื่อให้เราที่จะดูแลรักษาร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอ ให้เราที่จะรักษาร่างกายของเราให้ดีให้ได้มีการพักผ่อนบ้าง ถ้าหากเจ็บป่วยไปแล้วก็จะไม่มีแรงในการทำสิ่งต่างๆได้ ให้เราที่จะมีจิตใจเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์ที่มีความถ่อมใจ มีจิตใจแห่งการรับใช้ และมีจิตใจที่อ่อนโยน และท้ายที่สุดให้เราจะรับความรอดทางจิตวิญญาณผ่านทางความเชื่อของเรา เวลานี้อยากให้เราได้อธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า ได้ใช้เวลานี้ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าและพูดคุยกับพระองค์เป็นการส่วนตัว ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังทำงานอยู่ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเขาทำงานมีภาระหน้าที่การงานที่แสนหนัก ขอพระเจ้าที่จะทรงประทานช่วงเวลาในการที่เขาจะได้หยุดพักผ่อน ได้รับการเติมกำลัง ได้รับการเสริมกำลัง ที่จะกลับมีกำลังเรี่ยวแรงฟื้นขึ้นมาใหม่ นอกจากการฟื้นคืนกำลังทางร่างกายอย่างเดียวแล้ว ที่จะฟื้นคืนจิตใจ และฟื้นคืนสภาพทางจิตวิญญาณด้วย ในเวลานี้เราขออธิษฐานเพื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่มีอาการเจ็บป่วย มีพี่น้องของเราหลายคนที่มีอาการเจ็บป่วยเป็นอย่างเป็นเวลานาน ขอพระเจ้าที่จะทรงสัมผัสแตะต้องและรักษา ขอให้เขาที่จะมีความเชื่อที่แรงกล้าที่จะค้นหาพระองค์ เรียกพระองค์ขอการช่วยเหลือจากพระองค์ แล้วพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์จะทรงยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ผ่านทางความเชื่อนั้นที่เขาเรียกร้องขอให้พระองค์ทรงช่วย พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์จะทรงยื่นพระหัตถ์ อันทรงฤทธิ์ของพระองค์สัมผัสแตะต้องและรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆเหล่านั้นให้หาย ยิ่งไปกว่านั้นขอพระองค์ที่จะทรงปกป้องพวกเราทุกคนจากไวรัสโควิด -19 ขอให้เราทุกคนที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปกป้องพวกเราจากพยานอันตรายต่างๆ เราขออธิษฐานเผื่อสำหรับพ่อแม่ของเราครอบครัวของเราที่อยู่ที่ประเทศไทยด้วย ที่เขาจะได้รับการปกป้องรักษาคุ้มครองมาจากพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะทรงดูแลท่าน ดูแลครอบครัวของเราให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และปกป้องจากพยานอันตรายต่างๆด้วยเช่นกัน เราขอบคุณสำหรับกลุ่มสังคมไทยของเราที่เป็นบ้านของเราเป็นครอบครัวของเราอยู่ที่เกาหลีนี้ ที่พระองค์จะทรงปกป้องรักษาให้เราที่จะมีความรักซึ่งกันและกัน เราอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ให้เราอ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอน ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้นะครับขอบคุณทีมนมัสการของเราด้วยนะครับที่มาร่วมซ้อมด้วยกันนะครับขอบคุณกัวนะครับที่หลังจากที่ทำงานแสนหนักนะครับได้มีโอกาสหยุดพักร้อนนะครับในวันนี้ก็ได้มาร่วมนมัสการได้มาร่วมสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันด้วยนะครับและหลายๆคนนะครับที่ได้หยุดพักนะครับได้มาร่วมนมัสการด้วยขอบคุณอาร์ตนะครับที่มาช่วยตีกลองด้วยและขอบคุณโอนะครับที่มาช่วยในการที่จะถ่ายทอดสดขอบคุณแพตตี้นะครับที่นำในวันนี้ยาย่านะครับที่ช่วยควบคุมในวันนี้ด้วยขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรและเพิ่มตลันความสามารถของทุกๆคนขึ้นไปนะครับและขอบคุณพี่น้องที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของเราด้วยนะครับหลายคนที่ร่วมกดไลค์เข้ามาได้พิมพ์ทักทายกันเข้ามานะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการนมัสการด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับให้เราที่จะรักษาสมดุลในชีวิตของเรานะครับไม่ใช่เราที่จะทำงานเพียงอย่างเดียวนะครับให้เราที่จะหยุดพักบ้างนะครับเพื่อที่จะรักษาสมดุลในการที่จะรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับนอกจากที่จะดูแลสุขภาพแล้วยังรักษาจิตใจของเราและรวมไปถึงจิตวิญญาณของเราด้วยเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะรวมเป็นสมดุลเดียวกันได้นะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับตลอดเดือนกัน สิงหาคมนี้นะครับเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดนี้นะครับให้เราที่จะพักร้อนร่วมหยุดพักพักร้อนด้วยกันในช่วงนี้นะครับขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านตลอดในช่วงซัมเมอร์ช่วงพักร้อนนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ